วันนี้มาเล่น Roblox ค่ะ <laughs> ก็เดี๋ยวให้ทุกคนดูเลยดีกว่า ขยับไมค์ใกล้ปากอีกนิดครับ ตอนนี้ไมค์อยู่ตรงปากแล้วนะคะ <laughs> ก็คือถ้าไม่ได้ยินหนูจะกินไมค์เข้าไปแล้ว ก็คือเกมนี้มันจะเป็นเหมือนแบบ คือเหมือนเราอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรอะห้างเหรอ สักอย่าง แล้วก็ตอนเช้าเราก็ต้องสร้าง สร้าง สร้างที่ให้เราขึ้นไปโอเคก็นั่นแหละค่ะแต่ว่าตอนกลางคืนอ่ะมันจะมีเหมือนเจ้าหน้าที่ที่เขาแบบจะบอกให้เรากลับบ้านอ่ะเขาก็จะ วิ่งไล่เรานะคะก็คือเหมือนไล่ฆ่าถ้าโดนตีก็เลือดก็จะลดแล้วก็จะตายในที่สุด <laughs> มาแล้ว ก็คือเสียงอะตอนแรกอะหนูเคยเล่นเกมนี้อุ้ยตอนเช้าตอนเช้า คือตอนแรกอะหนูเคยเล่นเกมนี้อยู่แล้วใช่ไหม แล้วทีเนี้ยเหมือน ช่วงหนึ่งอะหนูก็หยุดเล่นไป แล้วพอกลับมาเล่นอีกรอบอะ ก็จะไม่ค่อยชินนะคะ เดี๋ยวนะ เราจะสร้างบ้านแต่ตอนนี้เราต้องเอาชีวิตรอดก่อนเพราะคิดว่าไม่น่าทันคืนแรก คือจะบอกว่าพนักงานพวกเนี้ยมันปีนได้ด้วยนะคะทุกคน ปีนแบบทุกคนต้องเห็นตอนกลางคืนมันจะพยายามแบบตะเกียกตะกายขึ้นมาหาเราเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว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 มันยังขึ้นไม่ได้มันยังขึ้นไม่ได้มันยังขึ้นไม่ได้ แป๊บนึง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  มันมามันมาแล้ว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 ไม่ทุกคนเห็นทุกคนเห็นไหมไม่ทุกคนเห็นไหม หลบตรงนี้เขาจะเห็นไหม จะถึงเช้าไหมอะ โอเค เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเข้ามาไม่ได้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  มันเข้ามาไม่ได้ <laughs> ทุกคนทำมันได้อะ อย่า เฮ้ยทุกคนตรงนี้เป็นที่หลบภัยได้ค่ะแต่ว่าเสี่ยงมาก เห็นไหมทุกคนมันพยายามขึ้นน่ะ Excuse me, the store is now closed. อุ๊ยมาอีกตัว ทุกคนหนูอยู่ไม่ได้หนูอยู่ไม่ได้ เฮ้ยมันมาอีกตัวหนึ่งอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวนี้มันจะตัวสั้นๆอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
お前はもう死んでいる。
ไม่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  ไม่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  โอเค ทุกคนดูเลือด เลือด เลือดเหลือ12เต็ม100ว้าวเยี่ยมไปเลย เฮ้ยคน คน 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 เธอมีบ้านเหรอ บ้านอยู่ไหน บ้านอยู่ไหน <laughs> บ้านอยู่ไหนพาไปหน่อย จะตายแล้ว อ้าว ตาย เฮ้ยนี่ไง ตรงนี้มันซ่อนได้ เพราะว่าแบบถึงจะขึ้นมาได้แต่มันก็หัวเขาก็ติดปะ มีเตียงด้วยเนี่ย ทุกคนคือ
사랑해
มาจากไหนอะมาจากไหนอะออกไปออกไป ไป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 วิ่ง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  วิ่ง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 ไม่ได้ไม่ได้หนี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 วิ่ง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  โอ้โห แล้วก็โอ้โอ้โอ้ แล้วก็ทำอย่างนี้ ปิดบ้านไว้นี่ไง ต้องไปหาโต๊ะเพราะโอ๊ยตกใจ นี่ค่ะไอตัวนี้ไอตัวนี้ที่มันทำเราเมื่อคืน ไอตัวนี้ ตี ขอไม้หน่อยนะคะคุณพี่ทั้งหลาย อย่าเพิ่งฆ่ากัน อย่าเพิ่งตีกันนะ เห็นไหมเพื่อน เพื่อนไม่เพื่อนรั้วมันไม่ได้ช่วยหรอกเพื่อน คือเขาผ่านมาได้นะเพื่อนนะ เอาอันนี้เพื่อน เอาอันนี้ เพื่อนเข้าไปก่อน เดี๋ยวเราปิดให้ เพื่อนเข้าไปก่อน เพื่อนไม่เข้าเราเข้าเองนะ นี่ไงเห็นไหมเรากระโดดเข้าไปได้รั้วมันไม่มีประโยชน์ไงเพื่อน เฮ้ย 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 บ้าน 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 ปิดประตู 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 ปิดประตูยังไงอะปิดประตู ปิดประตู โอเค เจดา เจดาใจเย็น เจดาใจเย็นนะ ปิดประตูแล้วนี่ไง เรารอดแล้ว เพื่อน ตอนนี้ก็คือเพื่อน เพื่อนไม่ให้เราปิด ไม่เป็นไรประตูเขาให้เขาจัดการ เราทำยังไงดีคะ ก็คือเพื่อนจะแง้มประตู เราปิดประตูตรงนี้แล้วกันเพื่อนอะ อ่ะ ปิดให้ อ่ะ เพื่อนเปิด <laughs> ทุกคนหนูว่าเพื่อนกลุ่มนี้ไม่น่า work แล้วแหละ <laughs> แต่ว่าเราเปิดไฟไว้ แปลว่าเราปลอดภัย เพราะตอนนี้เราก็มีทุกคนที่กำลังดูอยู่ ว่าเราปลอดภัยมากๆ สรุปบ้านตัวเองไม่อยู่ไปเรียนอยู่บ้านเขา <laughs> ใช่ค่ะ อุ๊ย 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 เสียงพนักงาน เสียงพนักงาน ทำไงอะ เฮ้ย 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 พนักงาน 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 ทุกคน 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 หนู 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 พนักงาน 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 ตายแน่ๆตายแน่ๆหนู พอ พอเลือดน้อยแล้วมันวิ่งช้า ตายค่ะ ตาย แผ่น เอ้ยนี่มีแผ่นอีกแผ่นหนึ่งโอ้โห อันนี้ไม่ใช่แผ่นละ แต่ว่าหนูมีความรู้สึกว่า มันจะเข้ามาเลยค่ะ ตกใจ ใครอะแชมป์ นี่ อ๋อ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ตอนเช้ามันเป็นช่วงเร่งรีบขอโทษ <laughs> แป๊บนึงนะอุ้ยเก่งว่าจะไม่ปลอดภัย ขอเอาทีวีมาตั้งตรงนี้ <laughs> มันได้ทำอะไรก็ได้ นี่ไง
แล้วเราจะดูยังไง
นี่ไง เออใช่ เดี๋ยวเรากลับด้านให้นะ
เราต้องหานี้ออกมาก่อน
นี่ไง เอา <laughs> เดี๋ยวนะ นี่ไง
อันนี้
นี่ไง
ดูจอใหญ่ก็ได้
ใช่ นี่ไง เออ ลองใส่ มันจะได้ยินเสียงใส่แล้ว ลองดูตอนกลางคืนนะ
วิมีเสียงจริงด้วยอ้าวนิ่ม
โอ้
ออกยังไง
โอ้ย โอ้ยเอ็นดูเป็นไรไหม ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เห็นไหมไม่เป็นไรเลย
ดูดิ ไม่ <laughs> ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
ทำไมอ่ะเดี๋ยวนะ
หุยได้ยินเสียง
ได้ยินเสียงไหม
หู
ผีวิทผีวิทคือเรียกผี
หุยเดี๋ยวหุยผีด้วยเหรอ
ก็นี่ไงตอนกลางคืนเราต้องสร้างบ้านเพื่อหลบไง
แล้วเราต้องหนีไหม
เราไม่ต้องหนี เพราะว่าเราปลอดภัย เพราะว่าเราเก่งมาก <laughs> เราสร้างตื่นเต้น
ปุยปุ๋ย
เฮ้ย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  เฮ้ยเราติดอยู่ในบ้านอะเราติดอยู่ในบ้านเราติดอยู่ในบ้าน บอกแล้วเฮ้ยมันออกไม่ได้ เราติดอยู่ในบ้าน ออกไม่ได้เฮ้ย ออกออกออกนี่นี่นี่ เราเก่งมาก เรา เฮ้ยเฮ้ยเสียงคนเสียงคนจริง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  ไม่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 มีไม่มี ไม่เป็นไรเฮ้ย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 คนคนคน อย่าย่ออย่าย่อเดินเดิน วิ่งวิ่ง วิ่ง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 เพื่อนเพื่อนเพื่อนมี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 คนอยู่มีคนอยู่มีคนอยู่มีคนอยู่เห็นเห็นเห็นไหมเห็นไหมมีคนอยู่มีคนอยู่คนคนคนบ้านบ้านคนบ้านคนบ้านคน
เข้าไปเลย ย่า
ไม่เราพัง เราพังบ้านเขาเราพังบ้านเขา เราเอาเตียงนี้มาปิดกับเตียงเราไหม
เรานอนได้ไหม
เรานอนไม่ได้เราตายได้อย่างเดียว เดี๋ยวนะเราเอาเตียงนี้มาปิดกับเตียงเราเราก็รอดได้นี่ นี่ไงไม่มีใครทำอะไรเราได้ ปรบมือให้หน่อยค่ะอุ้ยถอดหูฟังแล้วพูดสบายขึ้นมากเลย มันเหมือนหูอื้ออะลองพูดดิ
ฮัลโหล อันนี้คือทุกคนจะได้ยินเราเหรอ
ใช่
อ๋อ สวัสดีทุกคนทำอะไรอยู่อ่ะ
ทุกคนดูเราอยู่
อ๋อ ทุกคนดูเราอยู่เหรอ
ทุกคนบอกว่าเพื่อนคืออาฆาตแล้ว
อุ้ย ทุกคนได้ยินไหม ทำไมทำแล้วเหมือนเห่า อ้าวเจดาได้ยินได้วยเหรอ
เอ้ยนี่เราเปลี่ยนเราได้ด้วยนะ แต่ว่าเพื่อให้ทุกคนเห็นเลือดที่เยอะมากๆของเรา เราจะเอาไว้ตรงนี้
นั่นน่ะสิเฮ้ยเจดา
เฮ้ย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 ตาย ทำไมตายอ่ะ บ้านนั้นมันผิดอะไร เล่นเล่นเล่น วิ่งวิ่งเออวิ่งวิ่งวิ่งไปอย่างเงี้ยแหละ ตอนนี้ก็คือ
ได้ยิน
มือถือล่องหนนะคะ วิ่งไปเรื่อยๆวิ่งเร็วๆเดี๋ยวกดวิ่งแล้วยังอ่ะ ซุบซิบอะไรกัน บ่มี เอาไม้มาอยู่ด้วย
เออเดิน เราไปไหนอะอุ้ย
เราอุ๊ยอุ๊ย
เราเจอ
เอาไฟกดค้างตรงนี้ อ่ะถือไฟแล้ว
เย้
เฮ้ยเสียงคนมีคนมามีคนมา
เจดาวิ่งไป
กระโดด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 รัวๆเออเออหนีหนีหนีวิ่ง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 ขวามีเพื่อนขวามีเพื่อนขวาขวามีเพื่อน วิ่ง อย่าวิ่งใส่มันวิ่งไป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 อย่าวิ่งใส่มันอย่าวิ่งใส่มันวิ่งไปวิ่งไปไกลๆไม่พ้นไม่มีทางพ้น วิ่งไป วิ่งไปไกลๆวิ่งไปวิ่งไป
この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りしました。